ขอบสนาม Did you know ไม่รู้ก็ดีแต่ถ้ารู้มันดีดี ชาวขอบสนามรู้หรือไม่ว่าทำไมเคราดปิเก้ถึงชอบตัดตะข่ายกลับไปบ้าน เคราดปิเก้กองหลังของบาร์เซโลนาพี่แกชอบมักนำกรรไกรที่เตรียมไว้มาตัดตะข่ายจากประตูหลังจากชนะหรือคว้าแชมป์ในแมตช์สำคัญเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกเสมอซึ่งเจ้าตัวเผยว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากการดูบาสเกตบอลของสหรัฐอเมริกาที่ผู้เล่นมักจะตัดตะข่ายจากห่วงเช่นกันซึ่งการทำอะไรแบบนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในระดับมหาวิทยาลัยอย่างล่าสุดในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพี่ปิเก้ก็ไม่ลืมตัดตะข่ายประตูในสนามกรุงเบอร์ลินภายหลังอาซูกาน่าเป็นฝ่ายพิชิตยูเวนตุสในรอบชิงดำฟุตบอลยุโรปฤดูกาลนี้แต่คราวนี้แทนที่อดีตแข้งปีศาจแดงจะนำตะข่ายเหล่านั้นไปเก็บสะสมเหมือนที่ผ่านมาเขากลับยอมมอบสิ่งนี้เป็นของขวัญวันแต่งงานให้กับเพื่อนสนิทเพื่อชดเชยกับการที่เขาไม่สามารถไปร่วมงานได้แม่หล่อทั้งหน้าหล่อทั้งใจจริงๆ ขอบคุณข้อมูลต้นฉบับจากแฟนเพจฟุตบอลวินเทจขอบสนาม Did you know ความรู้วงการบอลดีๆที่มีมาเสิร์ฟให้ท่านฟังแบบมันๆสั้นๆและได้ใจความอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจขอบสนามกันด้วยนะครับ